สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดมินฟ้านะคะ วันนี้ฟ้าก็มีไอเทมเพิ่มความสวยสุดปังของเรานะคะ เป็นเจลทารักษารอยแผลเป็นนะคะ มีด้วยกัน 2 สูตรนะคะ ก็คือตัวเจลสีฟ้านะคะ ตัวนี้เนาะก็คือจะเป็นยี่ห้อที่นำเข้ามาจากอเมริกาเลยนะทุกคนจะบอกว่าคือดีมาก ตัวเจลสีฟ้านะคะ จะเป็นสำหรับแผลสดนะคะ สามารถใช้ได้เลยตั้งแต่วันแรกหลังจากทำทันทีนะคะ เพราะมีคุณสมบัติที่ค่อนข้างดีนะคะ ก็คือช่วยลดโอกาสการเกิดรอยแผลเป็น ช่วยให้แผลสมานกันได้ไวขึ้น แล้วก็ลดโอกาสการติดเชื้อของแผลได้ด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของตัวสีส้มนะคะ ตัวเจลสีส้มจะเป็นสำหรับแผลแห้งหลัง 1 เดือนนะคะ ก็เริ่มทาเป็นตัวสีส้มได้เลย ก็จะช่วยลดรอยดำรอยแดง ลดรอยแผลเป็นด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะใช้เราอาจจะต้องเปิดจุกตัวนี้ก่อนนะคะ ด้วยกรรไกรสะอาดสะอาดเนาะแล้วก็สามารถนวดกลึงบริเวณแผลได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแผลตาสองชั้น หรือว่าทุกส่วนเลยที่เรากังวลเรื่องรอยแผลเป็นนะคะ แผลจะสวยได้นะคะ 50% ขึ้นอยู่กับคุณหมอผ่าตัดอีก 50% อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ยาทารักษารอยแผลเป็น